สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria วันนี้ผมมาอยู่ในห้องทดสอบอาวุธนั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่ผมมาในห้องทดสอบอาวุธนี้ ก็น่าจะมาจากชื่อคลิปที่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อนานมาแล้ว ผมได้ทำคลิปรีวิวอาวุธ 2 อย่างด้วยกัน ซึ่ง 2 อาวุธนี้ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่โหดที่สุดในเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบ Zenith ดาบที่สามารถ craft ได้ แต่ว่ากระบวนการ craft นี่ยากซะเหลือเกิน แต่ว่าถ้าได้มาก็ถือว่าคุ้มค่านั่นแหละครับ กับ First Fractal ดาบที่เราไม่สามารถหาได้ในเกม แต่ต้องใช้วิธีการโกงในการได้มันมา แต่ผมคิดว่าการที่ผู้พัฒนาลบ First Fractal ไป แล้วนำ Zenith มาแทนเนี่ย มันน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันครับ ว่าระหว่างดาบ Zenith กับดาบ First Fractal อันไหนมันจะดีกว่ากัน เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ ในตอนนี้ผมได้ทำการแก้ลิงก์ในการโหลดไฟล์ terraria.exe ในคลิป First Fractal ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ก็คือเวอร์ชัน 1.4.1.2 นั่นเอง ยังไงถ้าใครโหลดเวอร์ชันเก่าแล้วมันโหลดมาแล้วมันรู้สึกว่ามันมีปัญหานะครับ ก็ลองไปกดที่ลิงก์ใหม่นะครับ แล้วก็ลองโหลดกันมาดูนะ โดยเกณฑ์ในการทดสอบนะครับ ผมจะใช้อาวุธ Zenith และ First Fractal ทำการอัปเกรดแบบ Legendary นะครับ โดยสำหรับไอเทม Zenith เราสามารถไปที่ Goblin Tinkerer และกด Reforge กันได้เลย แต่ว่าไอเทม First Fractal เนี่ย เราต้องทำการโกงค่าขึ้นมานะครับ ให้กลายเป็น Legendary First Fractal นั่นเอง โดยเมื่อทั้ง 2 ไอเทมนี้ทำการอัปเกรดเป็น Legendary แล้ว จะสังเกตว่า damage ของมันจะเท่ากันเลยนะครับ แต่แตกต่างอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือ Legendary Zenith จะมีความเร็วที่มากกว่า First Fractal เป็นอย่างมาก ซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบของดาบ Zenith เลยก็ว่าได้นะครับ และในการทดสอบครั้งนี้ ผมจะใช้ชุดโซล่าเหมือนกัน แล้วก็ใช้ Equipment ที่เหมือนกันนะครับ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนไอเทมอะไรเลยนั่นแหละครับ แล้วหลังจากนี้เราทำการเริ่มการทดสอบกันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะทำการทดสอบกับตัวบอส เรามาทำการทดสอบกับตัว Target Dummy กันก่อนครับ โดยจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งจะวางอยู่ในแนวราบแบบนี้นะครับ เราควักอาวุธชิ้นแรกมาก่อนเลย นั่นคือ Zenith นะครับ เราทำการโจมตีแบบนี้ โดยจากการสังเกต ดาบ Zenith มีระยะ damage อยู่ที่ 25,000 จนไปถึง 45,000 damage ต่อ 1 วินาทีได้เลยนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเยอะแต่ความกว้างของ damage เนี่ยมันต่างกันพอสมควรเลย ซึ่งเหตุผลที่พลังโจมตีมันสูงขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะลักษณะการโจมตีของมันที่เป็นลักษณะวงกลมนะครับ มันเหมือนกับเรามีดาบที่มีความเป็นมุมแมลงในตัว และมุมแมลงนั้นมันแรงมากๆ และก็มีหลายชิ้นมากๆเช่นเดียวกัน และมุมแมลงนั้นมันมีความสามารถในการทะลุศัตรูได้อีกด้วย และด้วยเหตุผลทั้งหมดมันก็ทำให้ดาบ Zenith มี damage สูงถึง 45,000 ต่อ 1 วินาทีนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดู First Fractal กันเลยดีกว่าครับ โดยทำการโจมตีที่เดียวกันเลยนะ คือตรงนี้นะครับ ตรงประตูนี้ โดยจากการสังเกตนะครับจะพบว่าดาบ First Fractal มันจะเป็นดาบที่เน้นการโจมตีแบบเกาะกลุ่มซะมากกว่า โดยถ้าเราเอา cursor เมาส์ไปวางที่จุดไหน การโจมตีของดาบ First Fractal มันก็จะอยู่ในรัศมีแถวๆนั้นนะครับ แตกต่างจากดาบ Zenith ที่ถ้าเราวาง cursor ไว้ตรงไหน การโจมตีของดาบ Zenith มันจะเป็นการโจมตีตั้งแต่ที่เราอยู่จนไปถึงเป้าหมายที่เราวาง cursor เมาส์ไว้นะครับ นั่นเลยทำให้ดาบ First Fractal เป็นดาบที่เน้นการเจาะจงกับศัตรูตัวนั้นๆซะมากกว่า โดยถ้าเราเอา cursor เมาส์มาวางไว้ตรงกลางของกลุ่ม Target Dummy ทั้งหมด damage ของมันก็จะสูงขึ้นมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม damage โดยรวมของดาบนี้ก็ยังน้อยกว่า Zenith อยู่นะครับ โดยสาเหตุหลักๆ นั่นคือความเร็วของมันนั่นเอง เพราะว่าความเร็วของดาบ First Fractal มันน้อยกว่าดาบ Zenith เป็นอย่างมากและถ้าเรานำเหตุผลทั้งหมดมารวมกันแล้วล่ะก็ ดาบ Zenith ก็จะดีกว่าดาบ First Fractal เห็นเห็นเลยนะครับ ซึ่งนี่จึงทำให้การทดสอบ Target Dummy Zenith ได้คะแนนนำไปก่อนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบครั้งต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กับการใช้ดาบทั้งสองเล่มนี้ไปสู้กับ monster ในอีเวนต์ Solar Eclipse นั่นเอง ซึ่งในการทดสอบครั้งนี้ผมตั้งชื่อการทดสอบนี้ว่าความรักของดาบที่มีให้กับผู้ถือดาบนั่นเอง โดยผมนำ cursor เมาส์มาวางที่ตัวของผมเองนะครับ แล้วดูซิว่าดาบ Zenith กับดาบ First Fractal มันจะทำการเลือกศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ และโจมตีมันด้วยตัวเองหรือเปล่า โดยสำหรับดาบ Zenith มันก็ทำในจุดนั้นได้นะครับ และเมื่อผมทำการทดสอบรูปแบบปกติ ดาบ Zenith ก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ใครที่คิดว่าดาบนี้เป็นดาบครอบจักรวาล มันครอบจักรวาลจริงๆนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะขว้างดาบนี้รอบโลกได้ มันก็สามารถทำให้กับเราได้จริงๆนั่นแหละ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีของมันมากๆเลยนะครับ จะโจมตีระยะไกลหรือว่าใกล้ ดาบ Zenith ก็สามารถรองรับการโจมตีได้ทุกรูปแบบเลย และเมื่อเราทำการทดสอบแบบเดียวกันกับดาบ First Fractal ผมกลับเห็นอะไรที่มันพิเศษกว่าดาบ Zenith นะครับเนื่องจากว่าในกรณีที่เราวาง cursor เมาส์ไว้ที่ตัวผมเองนะ แต่ดาบ First Fractal มันไปโจมตีศัตรูที่อยู่ข้างๆผม แต่ว่าไกลกว่า Zenith เป็นอย่างมากนะครับ มันเหมือนกับว่าดาบนี้มันมีจิตวิญญาณของตัวมันเองอะโดยเมื่อไหร่ที่เห็นว่าศัตรูมันอยู่ใกล้เจ้านายของมันแล้ว มันก็จะเข้าไปโจมตีแบบอัตโนมัติเลยนะครับ แตกต่างจากดาบ Zenith ที่มันมีระยะที่ค่อนข้างใกล้กว่า และบางทีเราก็อาจจะเจ็บตัวก่อนแล้วก็ได้ ก่อนที่ดาบ Zenith จะมาโจมตีเรานะครับ และเมื่อไหร่ที่เราทำการกวาด cursor เมาส์ไปรอบข้างจอของเราเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเหมือนมี stand เป็นของตัวเองเลยนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถโจมตีศัตรูที่อยู่รอบข้างแบบรอบตัวเราได้เลยแบบสบายๆ ซึ่งถึงแม้ว่า damage ของมันจะน้อยกว่า Zenith แบบค่อนข้างมากนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมอยากจะให้คะแนนด้านความสามารถในการตี monster ทั่วไปเนี่ยให้กับดาบ First Fractal ซะมากกว่านะ และเมื่อคะแนนมันเท่ากันแล้ว บททดสอบสุดท้ายครับ ที่จะทำให้เราสามารถรู้ได้เลย ว่าดาบไหนเป็นดาบที่ดีที่สุดกันแน่ นั่นคือการตีบอสครับ เดี๋ยวผมทำการสู้กับบอส 2 ตัวด้วยกัน นั่นคือโกเลมและมูนลอร์ดหรือว่าคาตูลูนั่นแหละครับสำหรับ Zenith คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะพูดเสร็จเนี่ย ผมก็ทำการฆ่าบอสโกเลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าระยะการโจมตีแบบมุมแรงที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละครับ แล้วยิ่งสำหรับบอสเป็นศัตรูที่มี hitbox มากกว่า monster ทั่วไป นั่นเลยทำให้ Zenith มีความสามารถที่มากกว่าเยอะเลยนะครับ ซึ่งความสามารถของมันก็ส่งผลทำให้ damage ของมันเยอะขึ้นมาด้วยหนำซ้ำความเร็วยังมากกว่าดาบ First Fractal อีก นั่นเลยทำให้ขนาดบอสมูนลอร์ดหรือว่าคาตูลูเนี่ยก็แทบจะไม่ระคะระคายเคืองเราเลยด้วยซ้ำนะครับ ส่วนสำหรับดาบ First Fractal ดาบที่เน้นการโจมตีที่จุดเดียว ถึงแม้ว่าบอสจะมี hitbox ใหญ่ขนาดไหน ก็ไม่ได้ช่วยทำให้การโจมตีของมันดีขึ้นนะครับ นั่นส่งผลให้เราสามารถโจมตีโกเลมได้ช้าลงมากๆ และยิ่งกับบอสมูนลอร์ด First Fractal ทำหน้าที่ได้แย่ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าการโจมตีที่ช้าลงบวกกับการโจมตีที่จุดเดียวของมันเนี่ย มันส่งผลมากๆกับบอสตัวนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าดาบนี้มันทำให้เราต้องโฟกัสการโจมตีของบอสมากจนเกินไป ส่งผลทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถควบคุม movement ในการหลบหลีกอะไรบางอย่างได้ เอาง่ายๆ คือเล่นแย่กว่าเดิมนั่นแหละครับ และนั่นทำให้ process ของการฆ่าบอสมันนานกว่าเดิม ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่บอสอยู่ได้นานกว่าเดิม มันก็จะโหดมากขึ้น และนั่นทำให้ผมไม่สามารถใช้ดาบนี้ในการต่อสู้กับบอสได้นะครับ แต่อันนี้ผมต้องพูดหน่อยนะครับว่ามันเหลือเลือดอีกนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แบบนิดเดียวมากๆนะครับ ผมก็จะสามารถปราบบอสตัวนี้ได้แล้ว แต่มันก็แตกต่างจากดาบ Zenith ที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากก็สามารถฆ่าบอสได้อย่างสบายๆ อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะมาพูดถึง แต่อันนี้คือไม่นับเกี่ยวกับคะแนนนะครับ คือความเท่ในการโจมตี ผมบอกตามตรงว่าดาบ First Fractal ได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะถึงแม้ว่าดาบ Zenith จะเป็นดาบโจมตีแบบเป็นวงกลมทั่วไปแบบสามารถอ้อมโลกได้นะครับ แต่ว่าการโจมตีของดาบ First Fractal มันเป็นเหมือนการแยกร่าง เหมือนเราแยกส่วนวิญญาณออกไปโจมตีศัตรูนะครับ มันเป็นอะไรที่เห็นแล้วมันว้าวครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีคะแนนความเท่เนี่ย ผมให้ดาบ First Fractal อย่างแน่นอน แต่ว่าผมขอไม่นับละกันมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ และนั่นก็เลยทำให้ดาบ Zenith ชนะดาบ First Fractal ไปด้วยคะแนน 2-1 นะครับ คะแนนแรกมาจาก stat เบื้องต้น และคะแนนที่ 2 มาจากการสู้กับบอสนั่นเอง ส่วนดาบ First Fractal ก็แพ้ไป แต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงนะ เราใช้ดาบกับการสู้ monster มากกว่าสู้กับบอสอยู่แล้ว ถ้าใครอยากจะได้ดาบในการสู้ monster ไปยาวๆเนี่ย แล้วมันเท่กับใจมากๆนะครับ ผมคิดว่าดาบ First Fractal ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละครับ ว่าอยากจะให้ดาบไหนเป็นดาบในดวงใจของคุณผู้ชม มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ผมไม่สามารถเกี่ยงให้ได้ แต่สำหรับผมแล้ว ถ้าดาบที่ดีที่สุด ผมให้ Zenith ครับ แต่ถ้าดาบไหนเท่ที่สุด ผมอยากจะให้ดาบ First Fractal นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายแล้วผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเขาน่าจะคิดถูกแล้วนะครับ ที่ทำการลบ First Fractal ออกไป แล้วใส่ดาบอะไรที่มันดีกว่าเข้าไปแทน แต่อันที่จริงเขาไม่น่าจะลบ First Fractal ไปนะ มันควรจะเป็นดาบที่เอาไว้ craft ดาบ Zenith อีกทีหนึ่งมากกว่า ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะค่อนข้างโอเคกว่านะ เพราะโดยรวมแล้วผมก็ยังชอบเอฟเฟกต์ของดาบ First Fractal ที่มันไม่มีดาบไหนที่สามารถทำได้นะครับ คือดาบที่ทำให้เราสามารถวาร์ปเข้าไปโจมตี หรือว่าสร้างร่างแยกเงาเอาไปโจมตีคนอื่นได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่โคตรเท่มากๆ แต่ก็นั่นแหละครับ คือถ้าผู้พัฒนาเขาตัดสินใจอะไร เราก็ต้องยอมรับในจุดนั้นนั่นเอง แต่นี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอละกัน แต่สำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นหรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม